คนไข้มีปัญหาเส้นหน้าแก้มนะจ๊ะมีร่องแก้มมีหน้าห้อยนะจ๊ะแล้วก็มีคางตัดคางบุ๋มนะ คนไข้มีงบให้หมอประมาณเป็นฟิลเลอร์เกาหลีนะจ๊ะประมาณ5 ซีซีนะหมอจะต้องแก้ไขให้คนไข้เนี่ยดูสวยขึ้นดูหน้าเรียวขึ้นนะร่องแก้มหายแล้วก็คางเนี่ยดูสวยขึ้นนะอันดับแรกเลยนะคะเคสนี้เนี่ยนะ จะมีกระดูกบริเวณหน้าแก้มทรุดลงมามากนะคะดูข้างนอกเนี่ยเหมือนเส้นหน้าแก้มจะไม่เยอะแต่ถ้าพอกดเข้าไปข้างในนะคะจะเห็นว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างกลวงและค่อนข้างลึกมากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้นะใช้ฟิลเลอร์ในการแก้ปัญหา mid face หรือว่าปัญหาเส้นหน้าแก้มนะคะแล้วก็ฉีดให้หน้ามันดูยกขึ้นนะคะ ข้างละ1 ซีซีครึ่งเลยนะคะใช้ข้างละ1 ซีซีครึ่งเลยนะจ๊ะหมอจะต้องเติมฟิลเลอร์เข้าไปในชั้นลึกนะคะเพื่อจะดึงหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะนะเพื่อจะดึงหน้าขึ้นมาแบบนี้ดูรูปข้างบนนะจากตอนแรกมีเส้นหน้าแก้มมีร่องแก้มหมอจะต้องแก้นะตรงนี้เพื่อดึงขึ้นไปแบบนี้ดึงขึ้นไปแบบนี้นะคะนะเนี่ยนะ เส้นหน้าแก้มก็จะหายร่องแก้มก็จะดีขึ้นหน้าห้อยมันก็จะดีขึ้นนะจ๊ะนะทำทั้งสองข้างเนี่ยมันก็ดูสวยขึ้นนะจ๊ะทีนี้ พอยกนะตามแนวเส้นเอ็นหน้าแก้มนะแล้วก็ยกตกใส่ตรงนี้เพื่อจะดึงมันขึ้นแล้วนะคะร่องแก้มจะดีขึ้นระดับหนึ่งนะเคสนี้แทนที่เราจะเติมฟิลเลอร์ที่ร่องแก้มนะจากที่อันเดิมมันลึกมากแล้วก็เป็นรอยพับแบบนี้นะคะเป็นรอยพับแบบนี้นะคะนะ แทนที่เราจะเติมข้างละ1 ซีซีเราเติมแค่ข้างละครึ่งซีซีนะคะก็คือเติมลึกนะคะที่ชั้น Deep Piriform Space นะคะแล้วก็เติมชั้นตื้นที่ชั้น Superficial Fat นะจ๊ะ Superficial Fat นะเติมข้างละครึ่งซีซีนะคะนะร่องแก้มก็จะดีขึ้นหน้าเนี่ยมันก็จะดูยกขึ้นดูสวยขึ้นนะคะจากนั้นบริเวณคางเห็นไหมคะคางของคนไข้เนี่ยมีปัญหาคางตัดแล้วก็คางบุ๋มนะคะหมอใช้ฟิลเลอร์1 ซีซีนะจ๊ะฉีดนะฉีดฟิลเลอร์บริเวณคางเพื่อให้คางเนี่ยมันหายตัดหายบุ๋มสังเกตดูว่าคางไม่ได้ยาวขึ้นนะคะขีดเส้นใต้สังเกตดูว่าในเคสนี้หลังฉีดฟิลเลอร์แล้วคางไม่ได้ยาวขึ้นแต่ว่าคางของคนไข้มีความละมุนมากขึ้นนะคะมีความละมุนมากขึ้นแล้วหน้าก็ดูเรียวมากขึ้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าฉีดคางแล้วคางจะยาวเหมือนแม่มดไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเคสนี้เนี่ยฉีดให้ดูแล้วค่ะว่าคางไม่ได้ยาวขึ้นแต่ว่าคางเนี่ยดูสวยขึ้นนะจ๊ะตกเคสนี้เนี่ยนะฉีดเสริมเส้นเอ็นใต้ตาหน้าแก้มนะคะถือว่าฉีดยกหน้าแก้มนะ ใช้ไปทั้งหมด3 ซีซีนะคะแล้วร่องแก้มใช้ไป1 ซีซีนะคะแล้วก็ฉีดคางเนี่ยใช้ไป1 ซีซีนะคะก็ได้หน้าสวยแบบนี้นะครับดูรูปด้านข้างจะเห็นร่องบริเวณหน้าแก้มชัดเจนนะคะแล้วก็เห็นร่องแก้มชัดเจนนะจ๊ะเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปแล้วนะคะหน้าแก้มเราจะสวยขึ้นนะคะจะมีลักษณะเป็นรูป ogee curve อย่างสวยงาม ogee curve คือเป็นบริเวณ S บริเวณเท่านี้นะเป็นรูปตัว S นะคะแล้วบริเวณนี้จะนูนสวยจะเห็นจากรูปนี้จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบนๆแบบนี้ใช่ไหมคะนะเมื่อก่อนจะเห็นเป็นแบนๆนะคะนะพอฉีดเสร็จเห็นไหมตรงนี้จะสวยขึ้นจะเป็น ogee curve เป็นรูปตัว S สวยงามแบบนี้นะคะนะถ้าฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าฉีดร่องแก้มฉีดคาง ดีจริงนะคะ มองตรงก็สวย มองข้างก็สวยเห็นไหมคะคางเนี่ยจากเมื่อก่อนตัดมองด้านข้างก็สวยเห็นไหมคะร่องแก้มเนี่ยนะเมื่อก่อนเป็นร่องลึกนะคะ เป็นร่องพับเนี่ย ใส่ไปแล้วเนี่ยสวยขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมดูตื้นขึ้น จะเห็นร่องอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนบริเวณหน้าแก้มเนี่ยก็จะเติมแค่พอดีนะคะ ไม่ได้เติมจนล้นจนดูoverfill